เรียนท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะครับ รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์และก็ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณที่ทางผู้อำนวยการและทีมงานได้ เชิญผมมา ในการเปิดการอบรมนะฮะและเป็นการบรรยายพิเศษในวันนี้นะครับ ตามที่ท่านผู้อำนวยการได้ ข่าวรายงานเนี่ยก็ก็เป็นโครงการที่ มีประโยชน์แล้วก็คิดว่าเป็น ความคิดริเริ่มที่ดีนะครับ ในเรื่องของการพัฒนาทีมผู้บริหารงานโรงพยาบาลนะครับ ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ ถ้านับไปก็เป็นวิสัยทัศน์ของผู้บริหารด้วยนะครับว่าการที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วก็นำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้อง พัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในเรื่องของการพัฒนา แทนที่จะลงทุนในเรื่องของ เทคโนโลยีนะครับ หรือว่า เครื่องไม้เครื่องมือนะครับอย่างเดียวเนี่ยก็ มีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาเรื่องของความพร้อมของของทีมงานที่สำคัญนะครับ ทั้งนี้ผมก็ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะครับคุณหมอชัชลินนะครับ แล้วก็ผู้เข้ารับการอบรมที่เคารพทุกท่านนะครับที่ได้ เข้ามารับการอบรมในวันนี้นะครับเราก็จะมีต่อไปอีกครบห้าวันนะครับ ก็หวังว่าคงจะใช้ความรู้ที่รับให้เป็นประโยชน์นะครับ ใน การทำงานต่อไปนะครับผมก็ถือโอกาสเปิดการอบรมณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ เชิญท่านผู้อำนวยการประจำที่แล้ว <laughs> วันนี้ก็สบายๆนะครับ ผม ใช้การ พูดคุยแบบโบราณนั่นแล้วกันนะฮะ คือไม่มีแผ่นใสนะครับ <laughs> พับเครื่องไปแล้วนะฮะ นะ แล้วก็ หัวข้อก็ บอกว่า ทางผู้จัดบอกแล้วแต่ผมก็เลยอยากพูดอะไรนะฮะ <laughs> จริงๆโดยปกติผม จะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้รับบรรยายที่ไหนนะ ปกติ หนึ่งก็เพราะว่างานเยอะนะครับงานยุ่งนะฮะก็ อันที่สองก็ ไม่ค่อยมีเรื่องที่จะบรรยาย <laughs> เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยมักจะพูดมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การทำงานซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับ นะก็จะมักจะมองจากจุดนั้นแต่ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นการคุยกันมากกว่านะครับ วันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะ คุยกับพวกเราเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การพัฒนา บุคลากรนั่นแหละนะครับทีมงาน ผมเริ่มต้นด้วยสิ่งที่ จะเรียกว่าเป็นเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมคิดวันนี้ นะครับปกติเราก็จะอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับยิ่งช่วง ระยะหลังเนี่ยนะครับ นะการเปลี่ยนแปลงในสังคมรอบตัวเรานะเปลี่ยนแปลงบทบาทหน้าที่นะฮะเมื่อเราตอนที่เราอายุไม่มากนักจบมาทำงานใหม่จะเราจะไม่ค่อยรู้สึกหรอกนะครับ ผมก็เชื่อว่ามันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ นะโลกเราเปลี่ยนตลอดนะครับ แต่พอเราทำงานไปเยอะๆเนี่ยนะครับ เหมือนกับจนกระทั่งห้าสิบกว่าอย่างผมอย่างเงี้ยนะครับจะใกล้เกษียณเนี่ยนะครับ เราจะรู้สึกว่า โลกการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีจริงนะครับแล้วก็สัมผัสได้นะครับ นะฮะ เพราะเราอาจจะมองมองมองสิ่งเหล่านี้นะกว้างขึ้นก็ได้นะครับ ผมว่านี่เป็นเป็นความคิดอย่างหนึ่งที่ อยากให้ทุกคนเนี่ยลอง ฝึกในการที่จะคิดดูว่าไอ้เรื่องการเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นนี่คืออะไร อย่างแรกนะครับผมลองยกตัวอย่างนะครับ ในเรื่องของตัวที่มีความสำคัญมากในช่วงสิบปีข้างหน้าเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรนะครับ เพราะเราคงเคยเห็นพีระมิดประชากรนะครับ นะเราก็ คงนึกภาพบอกเวลาเราไป ไปอบรมหรือไปฟังการสัมมนานั่นนะครับ เมื่อสักสองปีที่แล้วเนี่ยปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เนี่ยนะครับ ยู เอ็น เอฟ พี เอ นะครับสภาพัฒน์นะฮะ ร่วมกันนะครับ ออกรายงานมาชิ้นหนึ่งซึ่งผมคิดว่า มีประโยชน์และสำคัญมากเป็นรายงานที่ ออกหลังจากฉบับก่อนนั้นสามสิบปี ก็คือการศึกษาประชากรครั้งสุดท้ายหมายถึงว่าจริงจังนะครับ เมื่อสามสิบปีที่แล้วแล้วก็มาออกอีกรายงานหนึ่งเมื่อ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับเป็นหมายความว่ารายงานฉบับเรียกว่า เต็มที่นะครับการศึกษาร่วมกันหลายภาคส่วนนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่นั้นนะเขาก็ไปจ้างนู่นจ้างนี่มาเยอะแยะหมดนะครับ เขารายงานบอกว่า ประชากรเราเนี่ยอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ มิดเอจของคนเนี่ยจะอยู่ที่อายุสี่สิบห้าณวันนี้อาจจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เรียกว่า น่าตกใจมากเพราะว่า มันเร็วเกิน นะฮะ มิดเอจหมายความว่า ครึ่งหนึ่งของคน นะครับอายุโดยเฉลี่ยก็คือสามสิบเจ็ดก็แปลว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังมีคนหนุ่ม อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นวัยกลางคนบวกคนอายุมากขึ้นไปแต่พออีกสิบปีข้างหน้า ครึ่งหนึ่งสี่สิบห้า เพราะว่ามันขยับไปใช่ไหมคนสูงอายุบวกกับคนกลางคนเนี่ยเป็นประชากรส่วนใหญ่ก็คิดที่ครึ่งหนึ่งแล้วกัน นะครับ ถ้าเรานับสามสิบเจ็ดเหมือนเดิมก็แสดงว่าต้องมีประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกิน นะ ที่เกินสามสิบเจ็ดนั่นแปลว่าอะไรฮะ แปลว่า นะ คน เราเรียกไม่เรียกผู้สูงอายุอะไรเรียกว่าคนเหล่านี้นะครับอายุถึงสี่สิบห้าเนี่ย นะครับมีจำนวนเพิ่มขึ้นและคนเหล่านี้นะในแง่สุขภาพก็คือคนที่มีโรคเรื้อรังอยู่ประจำตัวสี่สิบห้าปีขึ้นไป เพียบนะครับ นะไม่ว่าเบาหวานความดันอะไรต่างๆทุกอย่างอยู่ในนี้หมด นั่นแปลว่าโหลด นะครับ ของโรคเรื้อรังในอนาคตสิบปีข้างหน้าเนี่ยเห็นเห็นชัดเจน นะครับ ถ้าเราคิดอย่างนี้ปั๊บเนี่ย จะไปคิดเรื่องของการลด prevalence ได้ไหมเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าฐานคือตัวฐานเนี่ย นะครับประชากรเนี่ยมัน อย่างที่บอกโครงสร้างของประชากรมันเปลี่ยน นะฮะ ไอ้ความความที่บอกว่าจะไปตั้งตัววัดว่าจะพบเบาหวานความดันน้อยลงเนี่ย เลิกคิดไปเลย นะฮะ เพิ่งคิดว่าจะทำยังไงที่จะตั้งรับที่มันเยอะๆมาเนี่ย นะครับให้มีประสิทธิภาพ ใช่ไหม ถ้าเรามองย้อนหลังไปเนี่ย สิบปีก่อนหน้านี้นะครับ เราจะไม่ค่อยเจอไม่ค่อยมีคนไข้แน่นโรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะครับ ที่สุพรรณนี่ โอ พี ดี น่าจะวันหนึ่งสักเกือบเกือบ สองพัน ได้แล้วมั้งใช่ไหมครับ ถ้าคิดดูอีกสิบปีข้างหน้ามันอาจจะเป็น สองพันห้าร้อย ก็ได้ นะฮะวันก่อนที่ผมมาตรวจราชการ นะครับ ก็เห็น โอ พี ดี ขึ้นเอาขึ้นเอาตึกตึกตึกอย่างนี้นะฮะ ห้าห้าห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าแล้วก็อย่างนี้นะครับขึ้นมาอย่างนี้ครับผมก็ตั้งสังเกตไป มันมันไหวเลยเนี่ยนะครับถ้าขึ้นมาแบบเนี้ยนะครับ นะอย่าเพิ่งดีใจนะเพราะว่า อย่างนี้คือภาระงาน แล้วเราคิดดูนี่ยังไม่เริ่มคืออาจจะอยู่ในช่วง on the way แต่ถ้าสูงสุด อย่างที่ผมบอก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยมันจะเป็นขนาดไหน นี่ไม่ใช่แค่คนกลุ่มนี้ซึ่งเป็นคนที่มีอายุปานกลางหรือไปถึงอายุสูงอายุนะครับ เขาบอกว่า migration ของคนเข้ามาอยู่ในเขตเมืองก็จะเยอะขึ้นจากวันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ทะเบียนราษฎร์นะครับคนที่มาอยู่จริงๆทะเบียนราษฎร์อยู่แค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สำนักงานสถิติแห่งชาติประเมินว่าจะอยู่ที่ขณะนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์